ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยุธยาเดือด ไล่ชนกลางถนนต่อหน้าประชาชน เด็กเล็กสองขวบเกือบสังเวย เกิดเหตุวุ่นวายกลางชุมชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อเจ้าของร้านแห่งหนึ่งกำลังจะขยับรถเพื่อหลบน้ำขัง แต่ในจังหวะเดียวกันมีเด็กเล็กลงมาจากรถกระบะนิสสันนาวาร่าทำให้เจ้าของรถนาวาร่าตกใจกลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุ จึงมีปากเสียงกับเจ้าของร้าน จากปากเสียงบานปลายกลายเป็นความรุนแรง ฝ่ายเจ้าของร้านไม่ยอม ขับรถยนต์สีขาวเข้ามาปิดท้ายไม่ให้อีกฝ่ายออก ขณะที่ฝั่งนาวาร่าพยายามขับเบี่ยงหนี สุดท้ายกลับกลายเป็นเหตุขับไล่ชนกันกลางถนน ตามคลิปที่ชาวบ้านบันทึกไว้ได้ ที่น่าหวาดเสียวคือ ขณะเกิดเหตุมีเด็กเล็กอายุเพียง หนึ่งถึงสอง ขวบอยู่ด้านหน้ารถนาวาร่า ในจังหวะที่ทั้งสองฝ่ายใช้รถปะทะกัน สร้างเสียงกรีดร้องและความตกใจแก่ผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ ประชาชนในพื้นที่ต่างวิจารณ์หนัก เหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ต่างอะไรกับหมากัดกัน ต่างฝ่ายต่างใช้อารมณ์ ไม่ใช้เหตุผล สุดท้ายปลายทางก็ถูกเจ้าหน้าที่เชิญตัวไปเคลียร์กันที่โรงพัก จุดจบของเหตุการณ์ ทั้งสองฝ่ายถูกตำรวจควบคุมตัวไปสอบสวน พร้อมแจ้งข้อหาตามพฤติกรรมที่ปรากฏในคลิป ส่วนเด็กเล็กซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ โชคดีไม่ได้รับอันตราย แต่ก็สร้างความสะเทือนใจแก่สังคมอย่างมาก ชาวบ้านฝากเตือนว่า การขับรถใช้ถนนต้องมีสติ ยิ่งใช้อารมณ์ ยิ่งน่าเกลียดและอันตราย สุดท้ายไม่มีใครได้ประโยชน์ มีแต่เสียกับเสีย
เรียก
เรียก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 กู้ภัยให้แล้วพี่ นี่ที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ
อืม
ยาเสนาสามสามสาม วิทยาเสนาสามสามสาม วอสิบห้าเหตุสองศูนย์ศูนย์ตรงร้านฟิวชั่นซีฟู้ดก่อนถึงแยกวรเชษฐ์เปลี่ยนเบื้องต้นมีมีผู้บาดเจ็บครับ เขาทะเลาะกันรุนแรงมากเลยพี่ตอนนี้กำลังหนีครับรถชนกันด้วยครับ